หลังจากหั่น หัวไชเท้าแล้วนะคะน้าหมีก็จะมาล้างนะคะใส่เกลือ น้ำไม่เคยทันใจเลยค่ะ นี่นะคะใส่เกลือลงไปค่ะ แชร์การทำ ต้มหัวไชเท้าหมูสับนะคะน้ำหมีก็ทำแบบง่ายๆค่ะแล้วก็เครื่องปรุงนะคะก็จะมีหัวไชเท้าค่ะหมูสับซึ่งน้ำหมีหมักแล้วน้ำหมีก็จะไม่ตำกระเทียมรากผักชีลงไปอีกนะคะเพราะว่ามันอยู่ในหมูแล้วแล้วก็ผักขึ้นฉ่ายค่ะ ใบตังโอค่ะนี้แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะซีอิ๊วขาวถ้าอะไรที่เป็นต้มจืดน้ำหมีจะไม่ใส่น้ำปลาเลยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เหม็นคาวค่ะเราไปทำกันเลยค่ะก่อนอื่นเราก็ติดไฟต้มน้ำกันเลยนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะน้ำหมีก็ จะใส่หมูสับลงไปค่ะ หมีก็จะใส่ หัวไชเท้าลงไปเลยค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็ ปรุงเครื่องไปเลยค่ะ ก็ใส่มีแค่ซีอิ๊วขาวนะคะ เกลือนิดนึงค่ะ อ๋อน้ำหมีลืมบอกนะคะน้ำต้มนี้น้ำหมีจะใส่แค่1ถ้วยที่น้ำหมีทานนะคะ1ถ้วยน้ำหมีทำ1ถ้วยเท่านั้นเพราะว่าทานคนเดียวลุงจิมไม่ทานโอเค เราก็ปิดฝานะคะรอจนสุกค่ะ ต้องต้มจนหัวไชเท้ามันใสนะคะน้ำหมีก็ตั้งต่อไป แต่ว่าชิมรสชาติแล้วพอดีเลยค่ะ ก็น้ำหมีก็จะใส่นี้ลงไปเลยนะคะ ซาลารี่ ของฝรั่งค่ะผักเรียกว่าอะไรนะคะผักขึ้นฉ่ายฝรั่ง หัวไชเท้าเป็นใสๆแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ โอเคไปทานกันเลยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะแมวมองค่ะแย่งเก้าอี้น้ำหมีและน้ำหมีลุกมาโอเคน้ำหมีก็กินโชว์ก่อนนะคะ เอา Give mommy give mommy โอเคโอเค นางไปแล้วค่ะ ประโยชน์ของหัวไชเท้านี้นะคะ ก็จะมีคาร์โบไฮเดรตเส้นใยโปรตีนวิตามิน A ฟอสฟอรัสวิตามิน B1 B12 แล้วก็ วิตามินซีน้ำมันหอมระเหยนะคะ รวมทั้งสารต้านมะเร็งช่วยระบบทางเดินหายใจค่ะ พอดี สำหรับคนที่ แบบว่ามีเสมหะในลำคออ่ะ เอาหัวไชเท้านะคะไปสับแล้วก็คั้นเอาน้ำมาดื่มแล้วก็จะช่วยให้หายใจ ลมหายใจสะอาดแล้วก็ทางเดินหายใจสะอาดโล่งค่ะทางเนี้ย อันนี้น้ำหมีดูมาจากช่องคุณลุง ช่องหนึ่ง ตอนนั้นน้ำหมีเข้าไปดูแกเกี่ยวกับ เรื่อง เหงือกบวมอะค่ะแล้วทีนี้น้ำหมีเห็น คลิปแกแต่ละคลิปคนดูเป็นล้านล้านขึ้นเลยค่ะแล้วก็ตอนนั้นมีคนติดตามแกแค่ประมาณ800กว่าคนแล้วตอนนี้วันนี้น้ำหมีเข้าไปดูอีกโอ้จะล้านคนแล้วค่ะแบบไวมากเลยอะผ่านมาแค่เดือนเดียวเอง โอเค เนี่ยน้ำหมีไม่ต้องเติมอะไรมากเพราะว่าหมูก็หมักไว้แล้วแล้วก็เติมแค่ซีอิ๊วขาวกับถ้ามันไม่เค็มพอเราก็ใส่เกลือไปอีกนิดเดียวเพราะน้ำหมีไม่ชอบใส่น้ำปลาพวกต้มจืดหรือแกงมันจะมีกลิ่นคาวอะค่ะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบช่วยกดไลค์กดแชร์และสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะอย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้ำหมีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย